ลงเแค่พังกว่ามีการแจ้งเตือนสีเดลืองจะหนขึ้นมาอย่าไปตกใจค่ะกูก็ก็มาเร็วกูก็ก็อเตะฝังตัวเตะหากูก็ขะนอเพราะกดเข้าติ๊กเขาก็ได้ดีเขาก็มาขนาดตั้งเตือนนะในการซ้อมอะไรนั้นได้มีสีเหลืองแจ้งเตือนขึ้นมาหน่อยสิค่ะหันหลายๆช่องว่าไทโคไลแก้มันแล้วก็แบบพิษไว้เนี่ยนะมันก็อันบ่ฮู้ที่ปองเด็กๆก็เนาะออกมาหลัดก็พัฒน์นั้นก่าการเต้เม,มไไเตอร์ เจอพี่น้องขาตึกเปิดสร้างอะไรใหมๆ่ๆาขอย้อมซุ้มกว่าเนี่ยคันน้อมันนักเป็นสังขนะนจะลองพิดเปิสงสังขฆพอกดเข้าก,ขกับเต้ไหนในสีเหลืองน้ำมันเดียวว่าการเพิ่มรูปภาพนั่นก็วิดีโออาจาอาจจะเนี่ยคันน้ออาจจะเพิ่มการเข้าถึงเนี่ยคันน้องมันแค่ว่าอาจจะเลยน,นะมันไปเจอว่าปีกเป็นคณนะมันแบบเต๋มีแนวโน้มแต่มีตังเข้าถึง การเข้าถึงดีขึ้นมากันนานก็ยค่ะอ่าในการก็ศึกษาได้ดีๆกันข้างนอกกูปีน้องขาเจอดึงมาดางหลังเจอเฮ็ดเหมือนใหม่กูเลยย่อมซุ่มคณะบางก็กรณาเฮ็ดพิษเฮ็ดสั่งก็ก็พิษเลยมันพิษนณะไม่ได้หุ่นหนักก็สนใจคณะเขาก็อ่างอิงมาดีคกาศึกษาการเรียนเพื่อนด้วยในช่องหลายๆช่องคณะที่เป็น อยามหม่องมันมัน,นตั้งเขาในขนาดเนาอผลออกมาลัดว่าก็ดึงไรงเงินเหมือนเก่าคณะนะเกี่ยวกับถือดีว่ามีสีเหลืองเจนเดอร์แสดงก็มันก็ไรงเงินอนของนณะการดิฟเฟนต์นขนาดหนอคนหลายช่องออกมาแนะนำว่ะมันเพิษกันนะแล้วก็พี่น้องคเขามาพัดลงขนาดหนอพัดเตรียมของกล้ามสั่งลงแสนงคณะพิษค่ะก็ดึงไรงเงินเหมือนเก่าเขาเคยลัดว่าเป็นการแซรกเตอร์ พอคามาใส่แค่พังจอมเสวิดีโอจอมเสวมันเด็กเฮตไทยพอดของเขานั่นเด็เขาถึงการเขาถึงเดลีเคลื่นก็น่านก็ไอข้ขามันก็แต่ว่ามิอกไปเดี่ยวพิดเดียวหน่ำใจคณะพอกูกรอบหูกโกย้อมซุ้มขนอ,อกกโมเตรียมดีสังพูดทางลงคณะอ๋อในช่องทางนั้นขนาราฐว่าดึงรายเงินเงินเก่าคณะวางช่องวางพอดรายดีใจกว่าอันเสือแค่พงังเสิือวิดีโอจอม เต้ในล่งก่อนอค่ะนะเอาค่ะก็เป็นเต้ยเกาหลีค่ะเนาะมามาลันในบ้านใไฮโปเป็นต่างหูดังหันกว่าค่ะเนาะเอากาเล็บเพ้นด้วยกันค่ะอันลองอย่ากได้เทาหลอดเล็บเพ้นตัดเศษค่ะนะการที่เทาค่ะมาหาเงานินเฟซบุก๊กค่ะเนะเาะเทาหลอดเล็บเพ้นห้โ่ขึ้นตันเขามามา่าเหมือนตัดเศษคะนะอเอาค่ะก็เลยจก็ย้อนให้กูก็ไปตกใจค่ะเนาะอย่ากไปยมม้อซุ่มค่ะเนาเอาค่ะ ลึงก็ลึงขยาบมัน,น,น,บน,บนึ้นเนาะเหมือนลึงไว้นั้นเพราะอะไรเงินก็เพร <c oughs> <c oughs> าะายัญาติเขาก,ก,ก็ผ่านการสร้างอะไรไว้ไว้ไวลให้เหรียญมิ่งนำ้ำนำค่ะเหมือนทรงค่า